สิ่งที่ได้เห็น กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ เหมือนมันเป็นคนละอย่าง จิตใจสับสน เหมือนคนหลงทางมองทาง หาจุดหมายยังไม่มี วันเดือนเลื่อนเลยผ่านเนิ่นนานนับเป็นปีทางเส้น นี้ ยังมืดมน สิ่งที่ฝันคงได้แต่หวังเริ่มแล้วพังมากี่หน เรื่องเลวร้ายผ่านเข้ามาเหนื่อยนักหนาสุดจะทน สายตาบางคนก็เปลี่ยนไป อาการเริ่มท้อกับฝันที่เฝ้ารออีกไกลแค่ไหน รอมาก็นานเหลือเกิน คุณเคยร่วมฝัน เขามองเลยผ่านแยกทางเคว้งคว้างท่ามกลางฝัน ความหวังอันริบหรี่คงไม่มีคนร่วมทางจะปล่อยวาง หรือยังต้องทน สิ่งที่ฝันคงได้แต่หวังเริ่มแล้วพังมากี่หน เรื่องเลวร้ายผ่านเข้ามาเหนื่อยนักหนาสุดจะทน สายตาบางคนก็เปลี่ยนไป อาการเริ่มท้อกับฝันที่เฝ้ารออีกไกลแค่ไหน รอมาก็นานเหลือเกิน คุณเคยร่วมฝัน เขามองเลยผ่านแยกทาง เคว้งคว้างท่ามกลางฝัน ความหวังอันริบหรี่ คงไม่มีคนร่วมทางจะปล่อยวาง หรือยังต้อง ทน สิ่งที่ฝันคงได้แต่หวังเริ่มแล้วพังมากี่หน เรื่องเลวร้ายผ่านเข้ามาเหนื่อยนักหนา สุดจะทน สายตาบางคนก็เปลี่ยนไป เรื่องราวที่ผ่านเข้ามา มันซ่อนน้ำตาเอาไว้ เจ็บทุกคำที่ย้ำใจ ต้องก้าวไปใจเราต้องทน ย มีไหมสักคนที่เข้าใจ